ฟ้ามีตา ต้นข้าวไม่ธรรมดากำลังคว้ารางวัลใหม่ ครูนิวถึงโรงพัก ใครกำลังล้ำเส้นเด็ก เปิดทุกมุมต้นข้าวสุปรียาในวันเดียวที่มีทั้งเวที งานเรียน และเกมโหวต ผัวอีซ้อขอพูดตรงๆ นะคะ วันนี้ไม่ใช่แค่ข่าวอัปเดตธรรมดา แต่เป็นวันที่หลายเหตุการณ์ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาซ้อนกันอยู่ในวันเดียว จนคนดูหลายคนเริ่มตั้งคำถามเหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นข้าวสุปรียากันแน่ ทั้งภาพการทำงาน ทั้งเรื่องเรียน ทั้งเรื่องคะแนนโหวต และที่ทำให้หลายคนสะดุดใจที่สุด คือภาพของครูนิวที่ไปปรากฏตัวอยู่หน้าสถานีตำรวจ วันนี้ผัวอีซ้อจะพาไล่เรียงทุกเรื่อง ช้าๆ ตรงไปตรงมา และอยู่บนข้อเท็จจริงเท่านั้น วันนี้ของต้นข้าวสุปรียาไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว ก่อนอื่นต้องย้ำให้ชัด วันนี้เรากำลังพูดถึงต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งวัย 13 ปี เด็กคนหนึ่งที่ในวันเดียวต้องรับบทบาทหลายอย่างพร้อมกัน เป็นศิลปินที่มีคิวงานแสดง เป็นนักเรียนที่มีกิจกรรมโรงเรียน เป็นผู้เข้าแข่งขันในเวทีโหวตระดับประเทศ และเป็นเยาวชนที่ทีมงานต้องออกมาปกป้อง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันเดียว อัปเดตคิวงานวันนี้ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ราชบุรี ผัวอีซ้อขอเริ่มจากเรื่องที่เป็นรูปธรรมก่อน วันนี้ 4 กุมภาพันธ์ 2569 น้องต้นข้าวมีคิวแสดงถึงสองงานในจังหวัดราชบุรี งานที่ 1 ร่วมโชว์กับศรสุพรรณโชว์ สถานที่สนาม 100 ไร่ ตรงข้ามวัดพระศรีอารย์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เวลาเริ่มแสดง 2 ทุ่มตรง บัตรเข้าชม 100 บาท และต่อด้วยรำวงศรสุพรรณโชว์เวลา 3 ทุ่ม งานที่ 2 พบกับต้นข้าวสุปรียาแบนด์แบบเต็มวง งานนมัสการปิดทองพระพุทธฉาย วัดดอนตูม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี นี่คือภารกิจบนเวทีที่ต้องใช้พลัง ใช้สมาธิ และใช้ความรับผิดชอบสูงมาก โดยเฉพาะกับเด็กอายุ 13 ปี บทบาทนักเรียน เวทีโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ นอกจากเวทีงานแสดง วันนี้ต้นข้าวยังมีอีกหนึ่งเวทีที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือเวทีของโรงเรียน วันนี้น้องต้นข้าวได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีโรงเรียนด้วย นี่คือภาพที่ผัวอีซ้ออยากให้ทุกคนมองให้ครบ เด็กคนนี้ไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่ง แต่กำลังประคองสองโลกไปพร้อมกัน ทั้งโลกการเรียนและโลกการทำงาน ประเด็นที่ทำให้โซเชียลสะดุด ครูนิวที่สถานีตำรวจ มาถึงจุดที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด เมื่อครูนิว หรือนฤดล โพธิ์ทอง โพสต์ภาพหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พร้อมข้อความว่า ทนเสียงเรียกร้องของพ่อๆ แฟนเพลงที่เป็นทนายหลายท่านไม่ไหว เบาได้เบาครับ มาลุ้นกันว่าหวยจะไปออกที่ใคร ประโยคนี้ไม่ได้ระบุชื่อใคร ไม่ได้กล่าวหาใคร แต่ชัดเจนว่ามีนัยยะ วิเคราะห์ในมุมของผัวอีซ้อ สิ่งที่แฟนคลับจำนวนมากตีความไปในทิศทางเดียวกันคือ นี่อาจเป็นการดำเนินการกับบุคคล หรือกลุ่มบัญชีที่เข้ามาป่วน ใส่ร้าย วิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย ซึ่งต้องย้ำตรงนี้ว่า ต้นข้าวเป็นเยาวชน และตามหลักกฎหมาย เด็กและเยาวชนมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษ ถ้าปล่อยให้บัญชีปลอมหรือการโจมตีในโลกออนไลน์ดำเนินต่อไปโดยไม่มีการจัดการ ผลเสียระยะยาวไม่ได้ตกกับผู้โพสต์ แต่ตกกับตัวเด็ก ในมุมนี้ผัวอีซ้อมองว่า การที่ผู้ดูแลออกมาจัดการไม่ใช่ความรุนแรง แต่คือการป้องกัน อัปเดตคะแนนโหวต Thailand Top Vote 2025 มาปิดด้วยข่าวดีที่เป็นพลังใจสำคัญของวันนี้ ผลโหวต Thailand Top Vote 2025 สาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี อันดับล่าสุด อันดับ 1 C5 ต้นข้าวสุปรียา ยังคงครองแชมป์ อันดับ 2 C1 ไรอัน กาดบัณฑิต อันดับ 3 C3 นันอนันต์ อันดับ 4 C4 เมธิชา และอันดับ 5 C2 ก้านตองทุ่นเงิน และจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พิธีมอบรางวัลวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2569 สถานที่อาคารปฏิบัติการ อสมท นี่คืออีกสนามที่พิสูจน์ว่า เสียงสนับสนุนจากประชาชนยังยืนอยู่ข้างเด็กคนนี้ และถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้น หลายคนอาจพูดเหมือนกันว่า เหมือนฟ้ามีตาให้กับเด็กคนนี้จริงๆ เพราะตลอดเส้นทางที่ผ่านมา ต้นข้าวไม่ได้เดินบนถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ต้องเจอกับกระแสดราม่า คำวิจารณ์ เสียงกดดัน และบางช่วงก็หนักหนาเกินวัยของเด็กอายุเพียง 13 ปี แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดมากคือ เด็กคนนี้ไม่เคยใช้ดราม่าเป็นข้ออ้าง ไม่เคยหยุดเรียน ไม่เคยหยุดทำหน้าที่ของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คือความกตัญญูต่อครอบครัว ต่อครู และต่อแฟนเพลง กลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงที่สุดของเธอ ทุกครั้งที่มีปัญหาเข้ามา ต้นข้าวไม่ได้โตด้วยคำแก้ตัว แต่โตด้วยการทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไม รางวัลต่างๆ จึงค่อยๆ เดินเข้ามาหาเด็กคนนี้ทีละรางวัล ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะความตั้งใจที่ไม่ลดลงเลย รางวัลที่กำลังอยู่ตรงหน้าในวันนี้ จึงไม่ใช่ถ้วย ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือหลักฐานยืนยันว่า เด็กคนหนึ่งสามารถเติบโตได้ แม้โลกจะไม่ได้ใจดีตลอดเวลา และไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไร รางวัลนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่การันตีว่า ต้นข้าวสุปรียา คือเด็กที่ตั้งใจทั้งงาน ตั้งใจทั้งเรียน และกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่งจริงๆ วันนี้คือภาพสะท้อนอะไร ถ้ามองทุกเรื่องรวมกัน วันนี้ของต้นข้าวสุปรียาไม่ใช่วันแห่งดราม่า แต่เป็นวันแห่งความจริง ความจริงว่าเด็กคนหนึ่งทำงานหนักแค่ไหน การปกป้องเยาวชนไม่ใช่เรื่องเกินเลย และการสนับสนุนที่มีสติสำคัญกว่าการเชียร์แบบข้ามเส้น ผัวอีซ้ออยากให้ทุกคนฟังข่าวนี้ด้วยใจที่เย็น และมองเด็กคนนี้ในฐานะเด็กอายุ 13 ปีก่อน ไม่ใช่เป้าโจมตีของโลกออนไลน์ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา ในวันเดียวที่มีครบทุกบทบาท ผัวอีซ้อจะยังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด และถ้ามีความคืบหน้าใดๆ จะเล่าให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาเหมือนเดิม วันนี้ขอจบตรงนี้ สวัสดีค่ะ
แบบตลก หนูชอบมาก บางทีเขาแบบทำคลิปขึ้นมาเนี่ย ก็ในเชิงตลกก็ดีค่ะ เป็นอะไรที่ทำให้พ่อแม่แฟนเพลงได้มีเสียงฮือฮาหัวเราะกันในทุกๆวัน
แต่คนที่ดูเหมือนจะเป๊ะสุดแล้วต้องให้แบบ 100 คะแนนนี่น่าจะเป็นคุณย่าไหมคะ
คุณย่า ช่องหนูเองไปดูกันด้วยนะคะ
เราดังขนาดนี้ความกดดันมันมีเยอะไหมลูก
ความกดดัน จริงๆ ไม่มีความกดดัน เพราะว่าตัวหนูเองไม่ได้เอาเรื่องอะไรมาคิดมากขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องเรียนกับร้องเพลงหนูก็ต้องคิดเยอะมากแล้ว หนูคิดแค่ว่าวันนี้ร้องเพลงอะไร พรุ่งนี้เรียนอะไร ตื่นทันไหม ซักผ้าหรือยัง